เพิ่นมีแขกนะคะเมื่อกี้นะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะมาหาคุณตาไม่ใช่คุณตาแต่คุณลุงวิเชียรนะคะ
มาจากว่าน
ไพสิมาแต่เมื่อวาน อ๋อ เพื่อสิฮอดเจ้ากับเขาจนเบิด
เดิน
แฟนคลับมากเลย
เดินตรงเลย เห็นอะไรมั้ง
มีเสื้อผ้าใส่ไหมอ่ะ
เออสภาพ
มีไหมเสื้อผ้าหลายบ่เอาเลือกก่อนเอาแบบใดก็เลือกเลยเสื้อผ้า
มาเหรอ
เอาเลือกเลยค่ะ
นี่เก่งท่านเอาเก่งท่าน
เดี๋ยวจะให้อาหารน้องหมาด้วย
นี่
น้องแมว เลือกเลยมักตัวใดก็เอารถ
เรื่องเก่งท่านนะ
น้ำยังมีอยู่จักเดือนแล้วนี้
โอ้เดี๋ยวเรื่องก็ยากหรอกเดี๋ยวผมจัดการหรอก
ไม่ได้ FC ท่านบอกว่าจะจ่ายค่าน้ำให้เดี๋ยววันนี้หนูจะจ่ายค่าน้ำ
มันยากหรอก
ให้ คุณลุงเกษมก่อนนะเดี๋ยวมาดามโพจ่ายล่วงหน้าไปก่อนนะคะ
เออมันจะยังจะใจหลายเดือนอยู่แล้วมันนะที่แล้ว
จะหลายเดือนวันนั้นจ่ายไป3 เดือน
เออ
3 เดือน
เดี๋ยวว่าเดือดร้อนเนาะ
เดี๋ยววันนี้หนูจ่ายให้อีกเท่าไหร่เป็นถึงปีใหม่บุฮะ ก็จะ3 เดือน7
เออ
8 9 3 เดือนแล้วนะคะ
เออมันยากหรอก
3 เดือน 9 10 7 12ก็จะเป็น3 เดือนก็จะเป็น150
เออ
เลือกเลยถ้าตัวไหนชอบเนาะ
เราใครจะ
ให้อาหารน้องหมาก่อน
ได้เอง ได้เก่งขาสั้น
อยากได้ขาสั้น โอ้เดี๋ยวหัวมาให้ดีกว่าเกงขาสั้นที่บ้านมีอยู่หมายถึงของผู้ชายนะ
เสื้อ เออ
ใส่มองใส่เนี่ยเอามาสิ อาหารน้องแมวโอ้ย
ไปเบิด ไปเบิด
โอ้ย กินเลย อาหารแมวได้
เออ เออเพิ่นเห็นเพิ่นรู้จักเลย
บ่ได้เลยบ่มีได้ตัวเดียว
เออผมใส่เดียวพอเออใส่เดียวพอ
โอ้ได้ตัวเดียวว่าสัน ค่ะได้ค่ะ ใส่นี้เขาจะให้อาหารหมานี้ คุณลุงเกษมนะ เดี๋ยวให้อาหารน้องแมวก่อน โอ้
เรื่อง
บ่แม่นของหมาได้ของแมวมา
ของแม่มากิน
หมาก็กินมะ
กินชอบกินหมด
น้องหมาน้องแมว อู้ เดี๋ยววันนี้จะให้ค่าน้ำคุณลุง เกษมด้วยนะ นี่มา กินตรงนี้เลยมา เออ อ้อมพูดหน่อย
กินอะไรแล้ว
กินเลย
เออ
แต่จะเป็นอาหารน้องแมว
น้องแมวกินหมดนี่ กินมาแล้ว
กินเบิดบ่กินไหม
กินมาแล้ว
กินมาสัน ปู มันอาหารมันเนาะมันก็แซ่บแล้ว
เอออันนี้งานจ้าละ
มา
งานจ้าละ
กินเลยนี่ นี่เลยเอากิน กินไปเลย ลูกเสียมไปตัวเดียวขลอเลย คุมเชิงอีก
เดี๋ยว เอา ใส่พอ นั่นแหละ
แต่วันนี้หนูให้ค่าน้ำไปก่อน ล่วงหน้าไปก่อนนะ
เดี๋ยว ไม่อันนี้แหละมีปัญหาแล้วใคร ขอบคุณเราหรอก
เดือนค่ะ ในน้อยกระเป๋าขออยู่ ทำงานทั้งวันเพื่อจะได้เงิน
ดีเลย
อุ้ย
ทำไมดีเลยเพื่อ
คะ
ประโยชน์ส่วนรวมนะ
อะไรนะ
ทำไมล่ะทำไมดีช่วยเราเว้ย
ค่ะ ก็นี่นะคะเป็นเงินค่าน้ำนะคะจ่ายล่วงหน้านะคะคือ FC ผู้ใหญ่ใจดีท่าน ก็ ทักมานะคะท่านจะจ่ายค่าน้ำให้คุณ ลุงเกษมนะคะแต่วันนั้นแกลืมด้วยนะคะ แล้วท่านก็ถามมาดามโพว่าจะมาหา คุณลุงเกษมวันไหนอีกวันนี้นะคะก็ทักไปท่านยังไม่ตอบนะคะเดี๋ยวมาดามโพจ่ายไปก่อนล่วงหน้านะคะ200 บาทค่าน้ำนะคะน่าจะถึงเดือนเท่าไหร่นะมกรานั่นแหละมกรากุมภานั่นแหละ อันนี้คือ4 เดือนนะคะเดือนละ50 บาทเนาะ5 ถังประมาณเนี้ย เดือนละ5 ถังนะคะอ่ะ
ครับ
รับไปก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอวยพรท่านด้วยนะคะท่าน
ครับ ขอให้มีความสุข ครอบครัวขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะ ค่าน้ำนะคะให้คุณ ลุงเกษมได้ดื่มได้กินนะน้ำสะอาดนะคะ น้ำยังเหลืออยู่เนาะ
ยังเหลืออยู่
ไม่ใช่ประหยัดกินเหรอ
ไม่ประหยัด
ไม่ประหยัดนะ
เฉพาะกินเฉพาะกิน
เอาเฉพาะกินเนาะเอาแล้วน้ำใช้เหรอคะน้ำกับทำกับข้าว
พี่ใช่ พี่
จริงๆอ่ะคุณลุงเอาน้ำนี้ไปเลยก็ได้เวลาทำกับข้าวมันจะได้สะอาด
บาดาล เลย โอ
อันนั้น้มันมีแต่ฝุ่นหนูดูแล้วอ่ะฝุ่นเยอะมากเลยแล้วก็
มันนอน
หลายๆอย่างมันตกใส่อ่ะ
โดนแล้วมันนอนก้นไง
โอ้ใช่อยู่นอนก้นแต่ว่ามันก็ฆ่าเชื้อโรคเลยนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีสาร
นอนแล้วนอนก้น
อะไรบางทีขี้กงขี้ไก่อะไรมันเกาะตรงนั้นมันก็ลงไปด้วยนะคะเป็นไปได้
ขอบคุณครับ
อ่ะใช้น้ำนี่เลยเวลาเราทำกับข้าวนะ แต่ถ้าไปหุงข้าวในใส่โต่งอะไรนี่น้ำปกติก็ได้น้ำในห้วยก็ได้นะคะ
สำหรับที่
ก็หนูขออนุญาตไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งได้
ขอบคุณนะ
ความเจ็บอย่าได้ความเจ็บไข้อย่าให้มีมางวันหน้าให้เจอกันอีกนะคะ
เรากี่จุ อายกกระดุงเลยจุมึง
กำลังโจ๊ะเนาะ
เราคิดคนไง <laughs> ตัว
คุมเชิงคุมเชิงขนาดนี้
เรียกตัว
ค่ะ ก็หนูขออนุญาตไปก่อนนะ
ก็มาตอนไหน
จู้เลยตอนไหนเลย
ฮะ
มาตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็จะมองมา
เงื้อที่ดงยะไร
โอ้จุ
เจตุละดง
เอาละ
ฟังยายตัวละค่ะ
นี่ดังนั้นเพื่อ
น้องแมวกินอย่างแซ่บบัดนี้
ไม่สิเรื่อง
หนูไปกันเด้อค่ะ
เออ
อยู่ดีไม่แห้งแล้วบัดนี้ ไปมอบข้าวน้ำให้นะคะกับข้าว ทั้งนมทั้งอะไรหมดเลยนะคะอ๋อเราลืมถังเสื้อผ้า ลืมเสื้อผ้าค่อย ถุงเสื้อผ้าหนู เอาไว้แจกจ่ายต่อนะคะคุณลุงเกษมได้1 ตัวนะคะ
ได้หรอกเลย
ค่ะ ก็ทำถ้าใส่ไม่ได้คุณลุงไม่เคยเอานะคะก็คือว่า แกเป็นคนซื่อตรงนะคะ คุณลุงเกษมนะคะ คือ ถ้าแกไม่ชอบหรือว่าแกไม่ใช้อะไรแกก็ไม่เอานะคะ กับข้าวกับน้ำเหมือนกันถ้าเกิด มันเยอะเกินหรือว่ามัน อะไรไปในแกก็บอกว่า อย่าให้เยอะนะคะ แกไม่ใช่คนที่จะ เอามาเป็นของตัวเองง่ายๆนะคะ ก็นิสัยแกดีมากเลยนะคะ อู้อู้ ไหนนี่บอกไว้เฮ็ดกินน่ะ มันใสอยู่เพิ่นว่า มันใสอยู่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันตกตะกอน แต่ตะกอนข้างล่างก็เยอะจริงๆนะ ไปนะคะ มอบค่าน้ำให้แล้วนะคะ200 บาท กาพี่นี่เด้อบัดนี้โอ้ย เอ้า ใส่แว่นตาคอยทิมโอ้ย <laughs> ว้ายขี้ลงขี้ลืมไป มันเหนื่อยมากเลยทำงานจนแบบเบลอร์อะ <laughs> นะคะ วิหน่อไม้ ตอนนี้เขียวขจีทั้งบางเลยนะคะ ไปบัดนี้ ตัดต้นไม้ตัดไม้ไผ่อย่างสวยเลยนะคะ คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ <laughs> ขับรถทั้งวันแต่ละวัน <laughs> โอ้เจิดลงก็ เกือบ <laughs> โอ้ย นิดนึงอ่ะ เจิดลงคลองซะเด้อ